เออปาดพุ่นเออ
ปืดเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำห้วยมาแล้วก็ถึงเวลาของพวกเราจะออกไปหาอยู่หากินครับ สวัสดีครับ ผมคุณโฮม ได้เวลาออกหาอยู่หากินตอนกลางคืนครับ ที่พวกเขามาหาจะเป็นปลาตื่นน้ำใหม่นะครับ มันจะแล่นขึ้นข้างบน พวกเขาก็จะดักรอไว้ แต่บ่มีแต่เฮา ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นก็มากางมองไว้คือกัน
ไว้เขาจะมาลัก
แต่ เฮาจะลักยามมองเพิ่นก่อนเนาะ
มองของเพิ่นเนาะเขามาลักยามมองเขา เนาะ เออ
เอาไฟไปดิ
ถ้าเพิ่นเมืองอยู่ข่อย เอฟ ซี เจ้าเด้อ เออลักยามมองก่อน เออ
คน ถือคนยาไปแล้ว
อ๋อเพิ่นยามบามไปแล้วได้มีปลาแย่งปลาเมืองแน่นั่น แย่งตัวปลาเมืองแน่โอ้ติดอยู่ปลาขาวปลาขาว
ครับ
เออ
นะครับยกมือเพื่อ
ของเพิ่นนั่นละเดี๋ยวล้างกล่องค่อยเฮาค่อยเอา
ว่ากัน
พวกเข้าพุ่นอ่ะปลามันกระโดด
โอ้ทางของเพิ่นยังติดเนาะ
ปวดปวด
อุ้ยเอาเอาเอาลักลักเอา อ๋ออ๋อเฮาบ่เฮาบ่เมืองให้เพิ่นซื่อๆเฮาเฮาบ่ได้ลัก เฮาบ่เอาเนาะ
น่ารัก
เออ เดี๋ยวหลังกล่องเฮาค่อยว่ากัน ไปพี่น้องครับ ไปพี่น้องโอ้พี่น้องเป็นพี่น้องกันดีกว่า โอ้เมืองป่า
ปลาเพิ่นเลย
ปลาเพื่อนเนี่ย
ไงเนี่ย
ได้แล้ว
เอาไว้เพิ่นบ่
เดี๋ยวปลาเพื่อนตายเด้เก็บไปให้เพื่อนซะ
งามเนี่ยมันตาย
เออเดี๋ยวมันตายมันยังไง
มองกับอะไรใส่ขึ้นเดี๋ยวยามมองไว้
โอ้เหรอ
เออ
จะไปใหญ่มันคงเป็นเนาะ
โอ้ติดหลายเด้ของเพื่อนน่ะ
ปลาขาวบ่
ปืนเสามันเนา
เออ เดี๋ยวล้างล้างกล่องเขาค่อยว่ากัน
นี่ที่ออกเงินนี่หู้นี่
โอ้เขามาดักอันนี้ไว้อะ
เขาเขากับมันยกของเขากันละ
เขาก็มันยกมันอยู่ อ๋อนี่นะบักเล็กแมวนี่มาดักไว้เด้
ยังไป
ย่างไปตัวดาบักเล็กแมวไปนั่น
เออ
ได้วะ นี่ปลาวะ
บ่ไปไหน
ปลาอย่าง
ปลาน้อยปลาขาว
ไม่บอกพัวปลาเนาะ
นี่วะ
หัวกูรูบอกไงเนาะเหลี่ยมเงา
เบิดเพิ่นเอามาดัก
เขาไปยาปลา
เออ
อยู่ใส่
โอ้ครับ
หมอปัวใหญ่นี่เพิ่นมากลางม่องดักไว้นี่ละมันก็ได้มันมาทางพี่ปลา
หอยปู
ตุ้มนี่ใส่ไว้เพิ่นเอาดักม่องดักมันไว้มึงดูดิ
เลยไปหยกเขาไว้วะ
หมดจังว่า เฮ้ยปวดปวดปวด ก็บอกหอย
จากที่เรายามเสร็จแล้วปลาเข้าบ่ค่อยหลายปานใดครับ เพราะพ่อใหญ่เพิ่นมาใส่มองดักทางไว้ปลาก็เลยเข้ามาบ่ทันถึง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถึงปลาบ่เข้ารอบเราแต่เราก็ได้ปลากลับบ้านอยู่ ปลามองของพ่อใหญ่นั่นล่ะ <laughs> ฝากบอกฝากบอกเพิ่นแหน่เด้อ ครับคืนนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทีมงานของคุณโฮมแหน่เด้อครับ